นั่นใช่ไหมเจ้านายแก
เออใช่ครับ
เดี๋ยวก่อน บริษัทคุณเป็นบริษัทแบบไหนกันนะ
สวัสดีครับ มีอะไรค่อยๆคุยกันนะครับ ว่าแต่ คุณเป็นใครเหรอครับ
คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร ฉันแค่อยากจะถามคุณว่านี่ใช่พนักงานบริษัทคุณหรือเปล่า
ใช่ครับ
ฉันอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลเพื่อที่จะมาดูความเป็นอยู่ของน้องชาย ฉันกลับเห็นว่าเขานั่งกินข้าวกับไข่ต้ม บริษัทคุณทำแบบนี้กับพนักงานได้ยังไงอะ
เป็นไปไม่ได้อะทางบริษัทของเราไม่ทำแบบนั้นกับบุคลากรในบริษัทหรอกนะครับ
ฉันเห็นมากับตา ฉันจะโกหกคุณเพื่ออะไร
คุณครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ ถ้างั้นเอาแบบนี้ ข้างหลังของบริษัทเนี่ยมีห้องอาหารอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ว่าเป็นอย่างที่คุณพูดจริงไหม
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปอ่ะ คุณช่วยบอกฉันสิ ว่าทำไมน้องชายของฉันถึงได้เงินเดือนแค่นี้
คุณครับ ผมว่าคุณอย่าเพิ่งรีบร้อนดีกว่า คุณเข้ามาก็มาต่อว่าผมเลย อีกอย่างหนึ่ง ในนี้มันบริษัทนะครับ รบกวนให้เกียรติบริษัทของผมด้วย
เออ พี่อุ้มครับ อย่าเพิ่งโมโหใส่เจ้านายเลย เจ้านายเป็นคนดี เออ แต่ เจ้านายครับ ผมทำงานที่นี่มาจะครึ่งปีกว่าแล้ว ตอนแรกตกลงเงินเดือนกันว่า15,000แต่พอได้จริงๆได้แค่7,000
7,000
ใช่ครับ
เป็นไปไม่ได้อะทางบริษัทของเราจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานใหม่ 15,000 บาททุกคนนะ
อีกอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่า จะไปตามที่ใครอะครับ
คนที่จ่ายเงินเดือนให้กับคุณ คุณมิวใช่ไหมครับ
เออ ใช่ครับ
ถ้างั้นสักครู่นะครับ
แกมั่นใจเหรอ ว่าขี้โกงแบบเนี้ยจะเอาเงินให้แกอีก8,000
ฮัลโหลครับคุณมิว มาพบผมที่ห้องทำงาน ด่วน ส่วนพวกคุณสองคนเชิญไปพักที่ห้องทำงานของผมก่อนนะครับ เชิญครับ เชิญ
เออ คุณเจค่ะ
คุณมิว พนักงานคนนี้ อยู่แผนกคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว คุณจ่ายเงินเดือนให้เขาเท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ 15,000ไงคะ
15,000 บาทถ้วน แน่ใจนะ
แน่ใจสิคะ ก็ฉันเป็นคนทำเรื่องจ่ายเองอะฉันจะจำผิดได้ยังไง
แต่เขาเป็นคนเดินมาแจ้งกับผมเอง ว่าเขาได้ 7,000 บาท
ยอด กล้าใส่ร้ายฉัน
นี่ เธออย่ามาชี้หน้าน้องชายฉันนะ
แล้วคุณยุ่งอะไรด้วย
พอแล้วละ ใจเย็นๆก่อนนะครับ เรื่องนี้ให้ผมจัดการ คุณมิว อธิบายเรื่องทั้งหมดมาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อย่างนั้น ผมจะตรวจสอบบัญชีทั้งหมดที่คุณเป็นคนจัดการ
เออ คุณเจจี้คะ คือเรื่องมันเล็กน้อยเองอะค่ะ เดือนที่แล้วฉันไปเห็นกระเป๋ามาก็เลย เอาเงินเดือน ไปซื้อหมดแล้ว
อ๋อ ไปเห็นกระเป๋ามา ฉันก็ว่าอยู่แหละ ว่าทำไมเขาถึงเดินทางมาตั้งไกล เป็นเพราะเรื่องนี้นี่เองอะ ที่แท้ คุณก็หักเงินเดือนของพนักงานไปจริงๆด้วย แล้วก็เอาไปใช้ซื้อของส่วนตัว กล้ามากนะเนี่ย
คุณเจจี้คะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วค่ะ จะไม่มีแล้วค่ะเชื่อฉันนะคะ
ยังจะมีครั้งหน้าอยู่อีกเหรอ รีบเอาเงินคืนเขาไปซะ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันใช้หมดแล้วอะฉันจะไปเอาเงินที่ไหนมาคะ อีกอย่าง แบบคนแบบนี้ก็เขาก็สมควรได้7,000อยู่แล้วนะคะ
เอาเงินทั้งหมดที่คุณหักเขาไป คืนเขาไปซะ แล้วก็ออกไปจากบริษัท
นี่ คุณกล้าไล่ฉันออกเหรอคะ มีใครเห็นด้วยไหมล่ะคะ ถ้ามี ฉันจะคืนเงินให้เลย10 เท่า แต่ถ้าไม่มี คุณไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉันออก แล้วก็ต้องเลื่อนตำแหน่งให้ฉัน และเพิ่มเงินเดือนให้ฉันด้วย
ได้ ทุกคนครับ ทุกคนคงจะได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ว่าคุณมิวเป็นตัวอย่างในบริษัทที่ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง คนที่ทำตัวหยิ่งยโส คิดว่าตัวเองมีอำนาจมากกว่าคนอื่น แล้วยังจะมีหน้าหักเงินของพนักงานเอาไปใช้ส่วนตัวอีก คนแบบนี้เนี่ย ทุกคนคิดว่า ควรจะเก็บไว้อยู่ในบริษัทต่อไปดีไหมนะ
หลบไป
<laughs>